ใส่แว่นเก็บทรงด้วยโ Oh my god Oh my god ถนนขึ้นนะคะจะชิมแววค่าบริการรถนะคะรับส่งไปกลับคนะ 100. คละหนึ่งร้อยนี่คือเส้นทางทำไมถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาเราอาจจะขึ้นได้แต่ถ้าเอารถใหญ่มาขึ้นไม่ได้นะคะเพราะหลังลงบนนั<อ>้นอ่ะมันไม่ยอมเสียร้อยหนึ่งถือว่าคุ้มค่ากับเส้นทางแบบนี้นะคะอย่าเอารถขึ้นมาเสี่ยงนะสัส แม่จะซ่อให้หมดเลยค่ะออมาวันั้นฝุ่มันเยอะแยะอาจารเป็นยังไงนายพูดสิมาดูข่าลงมาเปิดห้องสิไม่เปนอาจารเป็นยังไงคะนิ่งอาจารย์มีการดีมาเลยอาจารเป็นยังไงลูกไม่เปิดโทรศัจะเสียประตูโอเคอยู่โอ้ยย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 

มันนี่ยังเก่งเลยมันนี่ยังเก่งเลยขาน่งมันนั่งดีนี่มันไม่ได้เนาะแม่แม่เป็นอะไรนะไม่แม่เป็นใคุกแม่ได้เพิ่มถึงแม่นะคุณแม่ใหญ่กลางๆทุณแม่เป็นอะไรเดี๋ยวมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวแบบว่ามันใหญ่ที่สุดเลยอ่ะโอ๊ย้โอ๊ยโอ๊ยอะไรคะเนี่ยโอ๊ยเดือดเลยเนี่ชุดแดงนะคะชุดแดงไม่อยู่แล้วค่ะตอนนี้ตอนนี้ชุดแดงนั่งไม่ได้ ยันนะคะยันดูชุดแดงนะคะชุดแดงอยู่ไม่ได้แล้วค่ะทันไหลค่ะมันนี้ยันไหมคะลูกดูชุดแดงนะคะตอนนี้ชุดแดงจะล่มจะไม่ไหวแล้วน,นะคะผู้เขาเ้าแข่งขันเบอร์ที่หนึ่งเข้าฟักก่อน้าแข่งขันเบอร์ที่สองกำลังจะตายแล้วะคะดูว่าย,นนะะยันแล้วค่ะยันแล้วตอนนี้ยันแล้วะคะ่ะหมดแล้วค่ะต้องตีนเสื้อปลาเลยหมดะคะ่ะ พอค่ะเอาขึ้นไปค่ะพตรงแล้วเครื่องลงจอดแล้วค่ะช่วยนะคะพี่หนูเจ๊เครื่องลงจอดละจ้าโอ้ยไปเรื่อยเลยดูเส้นทางนะคะเราขึ้นไปถึงมาแล้วเราพิชิตชัยค่ะเสม็ดนางชีจุดชมวิว